ในยุคที่ AI กำลังจะเปลี่ยนโลกทุกคนรู้ดีใช่ไหมครับ แต่ว่าเบื้องหลังเนี่ยมันมีการต่อสู้ที่ดุเดือดมากเพื่อแย่งชิงถนนที่ AI ต้องใช้เดินทาง และก็มีบริษัทหนึ่งครับ ชื่อ Arista Networks ที่เขากำลังมีแผนการใหญ่เลย วันนี้เราจะมาเจาะลึกพิมพ์เขียวของพวกเขากันแบบหมดเปลือก จากข้อมูลล่าสุดที่ผู้บริหารเพิ่งออกมาเปิดเผยเลยครับ คือเราทุกคนตื่นเต้นกับความมหัศจรรย์ของ AI ใช่ไหมครับ แต่รู้ไหมว่าลึกลงไปเนี่ยมันมีระเบิดเวลาลูกหนึ่งซ่อนอยู่ นั่นก็คือปัญหาคอขวดที่สำคัญที่สุดเลยครับ โครงข่ายเน็ตเวิร์กพื้นฐานนี่แหละ ที่มันกำลังจะรับไม่ไหวแล้ว มันดิ้นรนอย่างหนักเลยนะ เพื่อจะรองรับข้อมูลมหาศาลที่ AI สร้างขึ้นมา และไอ้ปัญหาคอขวดนี่แหละครับ ที่มันพาเรามาสู่สมรภูมิที่บอกแล้วว่าเดือดที่สุดในวงการ tech ตอนนี้เลย มันคือการปะทะกันระหว่างเรียกว่าเป็นเจ้าถิ่นเก่าอย่าง InfiniBand ที่เป็นระบบปิด ใครใช้ก็ต้องใช้ของเขาไปตลอด กับผู้ท้าชิงอย่าง Ethernet ที่แบบเปิดกว้างกว่าเยอะ ยืดหยุ่นกว่า แล้วก็กำลังเป็นที่นิยมแบบสุดๆ เลยตอนนี้ แล้วคำถามคือ Arista เขาอยู่ตรงไหนของสงครามนี้ล่ะคำตอบมันง่ายมากครับ มันอยู่ที่หัวใจของบริษัทเขาเลย นั่นก็คือซอฟต์แวร์และฮาร์ดแวร์นั่นเอง ถ้าจะให้ย่อยจุดแข็งของ Arista ให้เข้าใจง่ายที่สุดเลยนะ มันมีอยู่ 2 หมัดเด็ดครับ หมัดแรกคือ EOS มันคือระบบปฏิบัติการตัวเดียวที่เปรียบเหมือนสมองกล สั่งการได้ทุกอย่างเลย และหมัดที่ 2 คือฮาร์ดแวร์ที่เขาออกแบบมาได้แบบฉลาดและมีประสิทธิภาพสุดๆ และทำไมไอ้สองอย่างนี้มันถึงเป็นไพ่ตายของ Arista ล่ะ อ่ะ ลองนึกภาพตามกันนะครับ เจ้า EOS เนี่ยมันเหมือนมีสมองอัจฉริยะก้อนเดียว คอยคุมอุปกรณ์ทุกชิ้นในระบบทำให้การจัดการมันง่าย กลายเป็นระบบอัตโนมัติไปเลย ส่วนฮาร์ดแวร์ ถึงแม้ว่าจะใช้ชิปที่หาได้ทั่วไปนะ แต่การออกแบบของ Arista นี่แหละครับ ที่เหนือชั้นสุดๆ มันช่วยประหยัดไฟได้มากกว่าคู่แข่งถึง 25%ซึ่งตัวเลข 25%เนี่ยสำหรับบริษัทคลาวด์ยักษ์ใหญ่แล้ว โอ้โห มันคือเรื่องใหญ่มากเลยนะครับ โอเค พอมีอาวุธครบมือแล้วใช่ไหมครับ ทีนี้เรามาดูกันที่กลยุทธ์จริง ๆ ของเขากันบ้าง ว่า Arista เขาวางแผนจะไปชิดตลาดเน็ตเวิร์กสำหรับ AI ยังไง ซึ่งแผนของเขาเนี่ยมันมีหลายชั้นมากครับ ชั้นแรกเลยนะเขาเรียกว่า scale out ครับ ถ้าพูดง่ายๆเลยก็คือการเชื่อมต่อพวกการ์ดจอหรือ GPU เป็นหมื่นๆ เป็นแสนๆ ตัว ให้ทำงานร่วมกันในคลัสเตอร์เดียว ซึ่งตลาดตรงนี้แหละครับ คือฐานที่มั่นที่ Arista แข็งแกร่งมากๆ เป็นเจ้าตลาดอยู่แล้วในปัจจุบัน ส่วนชั้นที่ 2 เขาเรียกว่า scale across ครับ อันนี้คือสเต็ปต่อไปแล้วไม่ใช่แค่เชื่อมกันภายใน Data Center เดียวอีกต่อไป แต่มันคือการเชื่อมโลกของ AI ทั้งใบเข้าด้วยกันเลยครับ คือการเชื่อม Data Center ที่อยู่คนละที่คนละเมืองให้คุยกันได้แบบลื่นไหล ด้วยเทคโนโลยีออปติกความเร็วสูงปรี๊ดระดับ 400G ถึง 800G ซึ่งตรงนี้แหละคือโอกาสเติบโตแบบก้าวกระโดดของเขาเลย และชั้นสุดท้ายครับ เป็นการมองไปข้างล่างเลย เขาเรียกว่า Scale Up อันนี้คือการเตรียมตัวสำหรับอนาคตโดยเฉพาะเลยนะสำหรับการเชื่อมต่อที่มันต้องพิเศษ และแบนด์วิดท์สูงมาก ๆ เพื่อรองรับชิป AI Generation ถัดไปที่กำลังจะมา ซึ่ง Arista เขามองว่าตลาดส่วนนี้จะเริ่มบูมแบบจริงจังเลยในช่วงปี 2027 และเพื่อจะให้เห็นภาพว่าเขาจริงจังขนาดไหน ดูตัวเลขนี้สิครับ Arista ตั้งเป้ารายได้จากฝั่ง AI อย่างเดียวเลยนะ ไว้ที่ 2.75 พันล้านดอลลาร์ภายในปี 2026 โอ้โห ตัวเลขนี้มันไม่ได้แค่บอกว่าเขาทะเยอทะยานนะครับ แต่มันสะท้อนให้เห็นเลยว่าเขามองว่าโอกาสในตลาดนี้มันมหาศาลขนาดไหน แต่ที่สำคัญที่สุดเลยนะ คือการเติบโตทั้งหมดเนี่ย มันไม่ได้มาจากลูกค้ารายใหญ่ๆ แค่ไม่กี่เจ้าแล้วนะครับ แต่มันมาจากคลื่นลูกใหม่เลย ที่เรียกว่า Neoclouds แล้วก็กลุ่ม Enterprise AI คือพวกบริษัทที่เขาสร้างคลัสเตอร์ AI ของตัวเอง อาจจะขนาดเล็กลงมาหน่อย แต่มีจำนวนเยอะมาก ซึ่งตอนนี้ Arista ก็มีลูกค้ากลุ่มนี้อยู่ในมือแล้ว 20-30 รายนะครับ ไม่น้อยเลย แต่เรื่องมันยังไม่จบแค่นั้นครับ Arista ไม่ได้กะจะหยุดแค่ใน Data Center นะ เขากำลังเปิดศึกแนวรบที่ 2 โดยเอาความเชี่ยวชาญและเทคโนโลยีทั้งหมดที่มี บุกเข้าไปในตลาด network สำหรับองค์กร หรือที่เรียกกันว่า Campus Networking นั่นเอง แล้วพอพูดถึงสนามรบที่ 2 เนี่ย ภาพมันเป็นแบบนี้เลยครับ มันคือศึกดาวิดปะทะโกไลแอตของจริง เพราะเจ้าตลาดเดิมอย่าง Cisco เนี่ยเขาครองส่วนแบ่งอยู่ตั้ง 75%นะครับ ในขณะที่ Arista เนี่ยเพิ่งจะเริ่มต้นมีอยู่แค่ 2.5%แต่นั่นแหละครับ มันแปลว่ายังมีช่องว่างให้เติบโตได้อีกมหาศาลเลย คำถามคือ แล้วจะไปสู้กับยักษ์ใหญ่เบอร์นั้นได้ยังไง กลยุทธ์ของเขาก็คือเอา DNA ความเก่งจาก Data Center มาใช้นี่แหละครับ ไม่ว่าจะเป็นซอฟต์แวร์ที่เสถียรสุดๆ ระบบอัตโนมัติที่ช่วยลดภาระคน แล้วก็ใช้ AI เข้ามาช่วยจัดการ เพื่อจะบอกกับบริษัทใหญ่ๆว่า เฮ้ มีทางเลือกที่ดีกว่า ทันสมัยกว่า และฉลาดกว่าอยู่นะ เพื่อที่จะไปดึงส่วนแบ่งมาจากเจ้าตลาดเดิมให้ได้ เอาละครับ ทีนี้เราลองวาร์ปไปดูอนาคตกันบ้างดีกว่าว่า Arista เขาซุ่มพัฒนาอาวุธลับอะไรไว้สำหรับเทคโนโลยีในยุคต่อไป เพื่อจะตอกย้ำตำแหน่งผู้นำของเขาให้มั่นคงยิ่งขึ้น แผนที่สู่อนาคตของเขาเนี่ยค่อนข้างชัดเจนเลยครับ ประมาณปี 2026 ความเร็วระดับ 800G จะกลายเป็นมาตรฐานใหม่ของวงการ AI ไปเลย แล้วพอขยับไปปี 2027-2028 เราจะได้เห็นการมาถึงของยุคแห่งการระบายความร้อนด้วยของเหลว หรือ Liquid Cooling ใน Data Center รุ่นใหม่ ๆ อย่างแน่นอน และนี่คือคลังแสงแห่งอนาคตที่ Arista กำลังลงทุนสร้างอยู่ครับ ไม่ว่าจะเป็นการเตรียมพร้อมสำหรับความเร็วที่เหนือจินตนาการอย่าง 1.6T หรือเทคโนโลยีใหม่ ๆ อย่าง LPO กับ CPO ที่จะเข้ามาเปลี่ยนโลกของการเชื่อมต่อ ให้มันทั้งประหยัดไฟและราคาถูกลง และที่ขาดไม่ได้เลยก็คือระบบระบายความร้อนด้วยของเหลว ซึ่งจำเป็นสุด ๆ เพราะ Data Center AI ยุคต่อไปเนี่ย มันจะร้อนขึ้นแบบมหาศาลเลย ก็มาถึงช่วงสรุปกันแล้วนะครับ ทั้งหมดที่เราคุยกันมาเนี่ย มันคือภาพของการเดิมพันครั้งใหญ่ของ Arista เลย เป็นแผนการที่ซับซ้อน โจมตีหลายทิศทาง เพื่อเป้าหมายเดียวคือการเป็นผู้กำหนดอนาคตของโลกเน็ตเวิร์ก แล้วมันก็มีคำพูดหนึ่งจากแหล่งข้อมูลครับ ที่ผมว่าสรุปภาพทั้งหมดได้ดีที่สุดเลย เขาบอกว่า นี่คือบริษัทที่กำลังเล่นเกมใหญ่ในเครือข่ายแห่งอนาคต โอ้โหคำนี้คำเดียวมันสะท้อนเห็นถึงสเกลของวิสัยทัศน์ และความทะเยอทะยานของเขาได้แบบชัดเจนจริง สุดท้ายนี้มันก็เลยมีคำถามที่น่าสนใจทิ้งท้ายเอาไว้ให้เราได้คิดกันต่อนะครับว่า ด้วยกลยุทธ์ที่มันดุดันบุกไปทุกทิศทุกทางพร้อมกันขนาดนี้ Arista จะทำสำเร็จไหม เขาจะสามารถก้าวขึ้นมาเป็นผู้กำหนดอนาคตของโครงสร้างพื้นฐานทั้งหมดในยุค AI ได้จริง ๆ หรือเปล่า
ก่อนจะจบคลิปนี้ ผมอยากชวนทุกคนถอยออกมา1ก้าวแล้วมอง Arista Networks ให้ชัดขึ้นอีกนิดครับ ในโลก AI วันนี้ หลายคนโฟกัสที่ชิปแรงแค่ไหน หรือใครมี GPU มากกว่า แต่สิ่งที่มักถูกมองข้ามคือ โครงข่ายที่ทำให้ชิปเหล่านั้นทำงานร่วมกันได้จริง และนั่นคือพื้นที่ที่ Arista กำลังเล่นเกมใหญ่ สิ่งที่น่าสนใจไม่ใช่แค่ว่า Arista ใช้ Ethernet แทน InfiniBand แต่คือวิธีคิดแบบ Software First การออกแบบระบบที่สเกลได้จริง ตั้งแต่ Hyperscale Data Center ไปจนถึง Enterprise Campus และ Sovereign AI EOS ทำให้เครือข่ายไม่ใช่แค่สายเชื่อม แต่เป็นระบบที่มองเห็น ควบคุม และขยายได้ ในขณะที่เทรนด์ AI กำลังดันให้ Network กลายเป็นหัวใจของทั้ง Performance และต้นทุนพลังงาน ตรงนี้เองที่ทำให้ Arista ไม่ได้แข่งที่สเปคอย่างเดียว แต่แข่งที่โครงสร้างระยะยาว แน่นอนครับ ทุกโอกาสย่อมมาพร้อมความเสี่ยง การแข่งขันที่รุนแรง การพึ่งพาลูกค้ารายใหญ่ เทคโนโลยีที่เปลี่ยนเร็ว และการยอมรับของตลาดที่อาจไม่เกิดพร้อมกันทุกกลุ่ม เพราะฉะนั้นคลิปนี้ไม่ได้มีเป้าหมายเพื่อบอกว่าควรซื้อหรือควรขายหุ้นตัวไหน แต่เป็นการชวนมองว่าโครงสร้างของอุตสาหกรรมกำลังเคลื่อนตัวไปทางไหน และบริษัทใดกำลังวางตัวเองให้ได้เปรียบในเกมนั้น สุดท้ายนี้ถ้าคุณชอบเนื้อหาเชิงลึกแบบนี้ กดติดตามช่องลงทุนอะไรดี เราจะพาไปทำความเข้าใจธุรกิจ เทคโนโลยี และตัวเลข เพื่อให้คุณตัดสินใจได้บนข้อมูล ไม่ใช่อารมณ์ ขอบคุณทุกคนที่รับชม แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ